ตัวคุณในตอนนี้เป็นยังไงบ้างนะคะ มาดูพลังงานกันนะ ว่าจะดึงดูดสิ่งใดหรือจะมีเหตุการณ์ใดเกิดขึ้นกับคุณนะคะ มาดูกัน ไนท์ถือไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ดูคุณแบบมีเสน่ห์ร้อนแรงมากๆเลยนะคะ เสน่ห์เหลือร้ายมากๆนะคะ ตัวคุณในตอนนี้ค่อนข้างที่จะใครพบใครเห็นต่างคนต่างแบบมีแรงดึงดูดหรือมี passion มี attraction มีแรงดึงดูดกันมากๆนะคะ Devil นะ คุณค่อนข้างมีเสน่ห์ ไม่ว่าจะเป็นเพศตรงข้ามหรือเพศเดียวกัน มีความเย้ายวน มีความยั่วยวน มีความเสน่หา นะคะ ตัวคุณในตอนนี้ เป็นช่วงเวลาที่มีเสน่ห์เหลือร้ายมากๆนะคะ ใครพบใครเห็นต่างต้องถูกตาต้องใจ แล้วก็มีพลังงานของการที่คุณอาจจะไปถูกจิตถูกใจนะคะ กับใครที่เขาแอบหมายปองคุณไว้ คุณจะไปดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามาในความสัมพันธ์ แต่ให้ระวังนะคะ คือ Devil มันเป็นพลังงานเชิงซ้อนนะ ซึ่งคิดว่าตัวคุณเนี่ยแหละ จะเหมือนกับมีความร้อนแรงเสน่หาแบบร้อนระอุมากๆอะ ทำให้มีคนเข้ามาติดพันคุณเยอะ หรือมีคนเข้ามาสนใจคุณมากหน้าหลายตา อาจจะทำให้หัวบันไดบ้านไม่แห้ง หรือทำให้รถไฟชนกันได้นะคะ ช่วงนี้เสน่ห์แบบเร่าร้อนจริงๆ เนี่ย Lovers นะคะ คุณจะดึงดูดความรักเข้ามานะ ดึงดูดเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะคะ เพื่อนต่างเพศ หรือแม้แต่กระทั่งบางคนอาจจะเป็นเพศเดียวกันก็ได้นะคะ ที่มีความรู้สึกแบบชอบพอกัน มีความรู้สึกรัก มีความรู้สึกแบบมีจินตนาการ มีพันธนาการอยากครอบครองตัวและหัวใจของกันและกัน นะคะ ช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์กับเพศตรงข้ามมากๆเลย นะ แล้วก็มีโอกาสที่จะได้เจอคนเข้ามาหลายๆคนในเวลาเดียวกันที่ทำให้คุณอาจจะสับรางแทบไม่ถูกเลยด้วยซ้ำ แต่สิ่งที่อยากจะเตือนคือระวังในเรื่องของรถไฟชนกันนะ เพราะ Devil กับ Lover มามันเป็นพลังงานของความมากรักหรือความที่แบบอาจจะมีทางเลือกเข้ามาหลายๆทางเลือกนี่แหละ ตัวเลือกเข้ามา choice เข้ามาประมาณนี้ ก็ต้องสับรางให้ดีนะคะ ช่วงนี้บอกเลยว่า หัวบันไดบ้านไม่แห้งแน่นอน เพราะว่าเป็นช่วงเวลาที่คุณดูดีมาก 9 เหรียญ นะคะ คนที่เขาอยู่ใกล้ตัวคุณหรือเขาพบเห็นคุณนะคะ ต่างรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ เสน่ห์ของคุณไม่ใช่แค่เสน่ห์ภายนอกนะ ไม่ใช่แค่รูปร่างหน้าตาผิวพรรณทรวดทรงองค์เอวนะ แต่เสน่ห์ของคุณมันคือการที่คุณดูมีความพร้อม ดูมีโปรไฟล์ดี ดูเป็นคนที่มีคุณภาพ มีศักยภาพ อาจจะเพียบพร้อมไปในทุกๆด้านก็ได้ นะคะ คือรวมๆแล้วว่าสิ่งที่เป็นคุณน่ะ คือคุณมีความโดดเด่น เลยทำให้ใครต่อใครหมายปองที่อยากจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณนะคะ ช่วงนี้คุณจะมีความแบบ เขาเรียกว่า มีสง่า มีสง่าราศีดึงดูดคนเข้ามาค่อนข้างเยอะ นะคะเร็วๆนี้เดี๋ยวคุณจะได้รับการติดต่อ นะคะคนที่พร้อมจะคุยกับคุณคนที่พร้อมจะติดต่อหาคุณคนที่พร้อมจะส่งข้อความหาคุณมีมากมายเลยทีเดียว นะคะคุณอาจจะได้รับการติดต่อจากเขาเหล่านั้นจนทำให้คุณแทบจะไม่ว่างเว้นนะคะคุยกับคนนี้เสร็จคนนั้นทักมาต่ออะไรประมาณนี้ คือมันเป็นพลังงานของความสัมพันธ์ที่ จะมีหลายๆความสัมพันธ์ที่เขามีความหลงใหลเสน่หาในตัวคุณน่ะที่กำลังจะดึงดูดคนเหล่านั้นเข้ามานะคะแต่เสน่ห์ของคุณมันก็เป็นเหมือนดาบสองคมนะมันอาจจะทำให้คุณปวดหัวได้เช่นกัน นะคะอาจจะทำให้คุณรู้สึกแบบว่า สับรางไม่ได้อะสับรางไม่ถูกแล้วก็ระวังในเรื่องของปัญหาที่จะตามมาภายหลังแล้วกันเพราะว่าดูแล้วอะพลังงานมันเป็นความซับซ้อนค่อนข้างพอสมควรนะคะก็ดูดีๆตัดสินใจเลือกดีๆแล้วกันนะ1ถ้วย นะคะจะมีคนเข้ามาจีบคุณมากมายจะมีคนเข้ามายื่นข้อเสนอนะคะยื่นความรักมอบสิ่งดีๆให้กับคุณนะ ในเร็วๆนี้ คิดว่าไม่นานค่ะหลักวัน Emperor เนี่ยไม่เกินเดือนเมษายนบางคนภายใน1วัน8วัน1สัปดาห์ นะคะที่คุณจะได้รับการติดต่อจากคนเหล่านั้นรวมถึงคนคนนี้ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชายเขาก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความแฮนซัมมากๆมีความเป็นแบบ ถ้าเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายหุ่นหมีถ้าเป็นผู้หญิงก็เป็นผู้หญิงที่ มีเสน่ห์ทรวดทรงองค์เอวหุ่นรูปร่างการแต่งเนื้อแต่งตัวคือ perfect ไปหมดเลยอะนะคะแต่จะมีหลายๆพลังงานเข้ามานะจะมีทั้งคนที่สวยน่ารักนะคะหรือเซ็กซี่หรือจะมีทั้งคนที่หล่อเข้ม นะคะหรือเป็นผู้ชายหุ่นหมีอบอุ่นอะไรประมาณนี้ มีเกณฑ์เข้ามาแน่นอนรวมถึงบางคนจะได้เจอต่างชาติด้วย นะคะที่เขาจะเข้ามาทำความรู้จักกับคุณ หรือจะเข้ามาหลงไหลเสน่ห์ในตัวคุณติดกับดักคุณนะเพราะฉะนั้นบริหารจัดการเวลาให้ดี นะคะบริหารเสน่ห์ให้ดีระวังจะสับรางไม่ได้ ระวังจะหัวบันไดบ้านไม่แห้งนะประมาณนี้ค่ะโชคดีค่ะ